ตัวยาวๆ
โตเต็มที่แล้วค่ะ อันนี้ไว้สำหรับกินพาราเลียในตู้กุ้งเนะคะ ร้านติกาแตน
อันนี้ลูกน้อย
ดูเขาเรียงแถวสวยเลย
สเตอร์เจียนก็คือไอไข่ปลาคาเวียร์ กำลังหาคนเลี้ยงอยู่ใช่ไหมลูก รอก่อนนะเดี๋ยวมีคนพากลับบ้าน สวัสดีจ้าวันนี้นะคะมากันที่ตลาดปลาจตุจักรอีกแล้วเราก็ไม่หยุดยืนอยู่ที่โซนห้องเช่านะจ๊ะวันนี้เราอยู่ห้อง บี สามสิบ ใครที่ชอบเป็นปลาตัวเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะห้อง บี สามสิบ อยู่ในโซนห้องเช่าเปิดทุกวันนะคะอันนี้เราก็ให้ดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างมีปลาทอง ตัวละสองร้อย สองตัวสามร้อยไปเลยหน้าตาแบบนี้หรือว่าจะตัวเล็กหน่อย ไซส์นี้เลยนะคะแล้วก็มีพวกปลาเล็กๆปลาสอดปลาบอลลูน นะคะแล้วมีอะไรอีกพวกมองออกเซีย หาไม่เจอละสิอ่ะเดี๋ยวไล่ก่อนอ่ะเริ่มมาจากกระดี่เลยนะคะแล้วก็ไล่ไล่ไล่มาปลาซิว ต่างๆมาซ้ายอีกซ้ายอีก เจเป้ มองออกเซีย ตะกับหน้าแดง อ่าสุมาตาเนี่ย แล้วก็พวกตระกูลปลาสอดอะไรไป อันนี้เลย ร้านเขาอยู่ติดกับร้านปลาคาร์ฟนะคะด้านหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาคาร์ฟด้านหน้าด้วยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะดูแบบเรื่อยๆของบรรยากาศในห้องนี้กันก่อนละกันก่อนไปดูข้างหน้าก่อนนะข้างหน้าเขามีพวกปลาหางนกยูงด้วย เนี่ยก็มีแบบ full red ไป full black หรอ full black ไม่มี full black หมด แล้วก็มีพวกโคยสั้นอุ้ยน่ารักอ่ะ ตัวมันตะมุตะมิ เออ
พิกัด
อ่ะพิกัดอยู่ห้อง บี สามสิบ นะคะอยู่ซอยสี่เลยเนี่ยอยู่ตรงติดป้ายซอยสี่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ถัดมาตรงข้ามกันอีกร้านหนึ่งเหมือนกันที่มีปลาสวยงามด้านหน้าเลยมีพวก หมูไหมปลาหมูไซส์นี้เลย นะจ๊ะด้านล่างมี alligator เออ ตัวยาวๆ ใหญ่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านก่อนคนเยอะไหม เราส่องได้อยู่ นี่มา นี่ก็จะเป็นพวกปลาตัวเล็กๆนะคะมีนีออน ต่างๆเนาะ ข้างอันนี้คือปลาอะไรอะคะ Silver fly ข้างบน มันเหมือนปลาจระเข้หน่อย
อันนี้เป็นปลาจิ้มฟันแคะค่ะ ตัวเล็กๆอ่า
ๆถ่ายได้ไหม
สามารถเลี้ยงกับกุ้งแคะได้ อ่าแล้วก็ถัดมาจะเป็นจิ้มฟัน จิ้มฟันจระเข้แคระ
วันนี้หางยาวเลยอะ
โตเต็มที่แล้วค่ะอันเนี้ย
โตเต็มที่มันกี่นานนะคะ
เออน่าจะประมาณสักสี่นิ้วได้ค่ะแค่นั้นแล้วก็ไม่โตแล้วค่ะ
กี่เดือนนะคะ กี่ปี
โอ้อันนี้เป็นปลาจับของทางใต้อะเราไม่เราไม่รู้เลยค่ะอ่า
อ๋อ แสดงว่ามันเป็นปลาพื้นบ้านของแบบ
ของไทย
มี ของไทยอยู่ทางภาคใต้
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นปลาของไทยเนี่ยซิวหนูค่ะซิวซิวหนู
ตัวเล็กๆเลยใช่ไหม
ค่ะเลี้ยงกับกุ้งแคะได้
จริงๆร้านเนี้ยเขามีอีกร้านหนึ่งร้านใหญ่เหมือนกันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมร้านติ๊กกะแตนหรือแตนกับติ๊กนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ติ๊กแตน
ติ๊กกะแตนอ่าเราก็มาเปิดอีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงนี้
แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ซิลสามจุดเลี้ยงกับกุ้งแคะอ่าอันนี้จะแนะนำในในปลาที่สามารถเลี้ยงกับกุ้งแคะได้เนาะมันจะได้แบบไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็มีเป็นอันนี้ซิลขวัญยะเอ้ซิลขวัญม่วงนำเข้านะมันจะเป็นสีม่วงม่วงอันนี้ซิลข้าวสารเดซี่ของอินโดอันนี้เป็นปลานำเข้า
ปลาซิวไทยกับซิลอินโด เลี้ยงแนวเลี้ยงก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลยค่ะเลี้ยงเหมือนกันเลี้ยงง่ายเหมือนกันเลี้ยงกุ้งแคะได้เหมือนกันอันนี้ซิลไทยอ่าเมดากะอ่าเมดากะไทย
อ๋อคำว่าเมดากะ ก็คือพวกตระกูลปลาซิวเหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะปลาปลาซิวที่ดั้งเดิมน่าจะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะแต่ตอนนี้คนไทยเก่งเพาะได้ก็ราคาก็จะแบบ
ดำลงมา
ใช่
เหมือนตอนแรกๆตัวเป็นหมื่นเลยไหมคะ
โอ้แพงมากแพงค่ะนี่อันนี้เอาไว้กินพาราเลียอ่ะอันนี้ซิลกาแล็กซี่เป็นปลาของพม่าปลาจับของพม่าอันนี้จะขายดีตัวท็อป
ใช่ไหม ตัวสีใสๆตัวสีไอหางแดงๆนี่ใช่ไหมคะ
อ่า นั่นนะใช่ค่ะหางแดง
หางแดงหน่อยๆเราทุกคนตัวมันเล็กมากเลยเราไม่สามารถที่จะแบบเออมันไม่โฟกัสอะ
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ตัวมันเล็กมากอะจนโฟกัสไม่ได้
แล้วก็จะมีตัวกินพาราเลียอันนี้ไว้สำหรับกินพาราเลียในตู้กุ้งก็จะเป็นอ่า tiger bardiche
ตัวยาว
ใช่ค่ะเอาไว้กินมีสองตัวตัวนี้เป็น tiger bardiche แล้วก็เป็น red bardiche เนี่ยอันนี้จะเห็นน่าจะเห็น
ๆอ๋อแล้วตัวเล็กอันนี้อันนี้ตัวเล็กมาเลย เราจะบอกว่าร้านเนี้ยคือเขาสามารถส่งออกได้ด้วย รับลูกค้าต่างชาติ ส่งออกช่องทางติดต่อยังไงคะเผื่อมีใครสนใจ
อ่าทาง Facebook Facebook ค่ะ เพจนะคะ ร้านติ๊กกะแตน
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ติ๊กกะแตนนะคะ
สองค่ะ ติ๊กกะแตนสองนะคะ
สองใช่ไหมได้ค่ะฝากพี่เขาไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการปลาแบบแต่งตู้ไม้น้ำหรือว่าปลาที่เลี้ยงกับกุ้งจริงๆเขายังมีอย่างอื่นเยอะแยะเลยอย่างอันนู้นคือปลาช่อน
ค่ะ ค่ะ ออเรนติ
ช่อนออเรนติกพวกปลาช่อนต่างๆนั่นเนี่ยคือแบบข้างหน้าเยอะมากอย่างที่ข้างหน้าเราพาไปดู alligator ก็มีนะคะพวกปลาแม่น้ำต่างๆทั้งปลาไทยแล้วก็ปลานำเข้าเลยนะคะใครสามารถสนใจก็ติดต่อได้ละกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะร้านโซนตรงนี้ค่ะเปิดทุกวันเลยเปิดทุกวันนะทุกคนมาดูกันได้เลยนะจ๊ะสำหรับร้านนี้ติ๊กกะแตนหน้าร้านอาจจะไม่มีชื่อไม่มีคนละคนละร้านหนุนอีกร้านหนึ่งเขาจะอยู่ตรงนู้นหนุนนี่เออร้านเนี่ยร้านนี้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดูปลาคาร์ฟอีกสักเล็กน้อยเข้าร้านนี้คาร์ฟหางยาวใครตามหาพวกจักรพรรดิอ่ะบ่อนี้หรือว่าจะเป็นคาร์ฟธรรมดาต่างๆไซส์ก็ไล่เรียงไซส์มาเลยอันนี้ก็ตัวใหญ่หน่อยตัวเท่าข้อศอกอ่ะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็อีกไซส์หนึ่งนะคะหรือว่านี่อันนี้ลูกน้อยใช่อันนี้กำลังตั้งแถวอยู่ก็คือเลือกได้แต่เราจะไม่ทำนะจ๊ะก็ฝากไว้ด้วยละกันเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในโซนร้านเล่ละกันนะคะสำหรับร้านแรกเลยถ้าใครต้องการดูปลาแม่น้ำต่างๆนะคะก็จะมีร้านนี้เลยอย่างวันนี้มีอะไรไปดูเสือตรงเสือตอนกก้งนกแก้วอะไรอย่างเงี้ยมีช่วงนึงคนถามหานกแก้วเยอะมากแต่ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ไม่ค่อยมีใครถามหาเราไหมอะหรือว่าใครยังอยากดูอยู่นี่พวกปลานกแก้วพวกปลากดคางปอมปลาดัวมีอะไรอีกมีเสือตอทางนู้นเดี๋ยวดูที่ชั้นเขาข้างบนว่าเขาเอาอะไรขึ้นมาขึ้นมาวางบนชั้นมีอะไรมีก้างพะล่วงมีแรมแดง มาดูข้างในหน่อย วันนี้อาจจะเดินยากนิดนึงเพราะว่าเป็นวันพุธนะคะ แต่ว่าวันธรรมดาหน้าร้านเขาจะไม่มีอะไรวางนะ แล้วก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ของ พี ที อโลวาน่านะ ใครที่ชอบ ปลามังกร ปลามังกรสวยๆ ตู้ใหญ่ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีแค่ปลามังกรนะคะ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ออสการ์ไหมคะ อ่า <laughs> ปลามีพวกออสการ์ ปลานกแก้วด้านล่างนะคะ และนี่นกแก้วแบบสวยๆ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ออสการ์เวลามันโดนแสงมันไอ้นี่อยู่นะ มันเล่นแสงใช่ไหม มันต้องมีแบบ ตู้
ก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับ
มังกรจะอยู่อ่ะคือคือชื่อร้านอะ พี ที อโลวาน่าก็ต้องเป็นพวกปลามังกรใช่ไหม แต่ว่า ร้านโซนเนี้ยมันจะตัวเล็กไหมต้องไปดูร้านข้างในเนาะ ร้านที่อยู่แบบในโซนตรงนั้นมันอยู่ซอยซอยไหนนะคะ
เลี้ยวเลี้ยวขวาตรงนี้ครับแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายซอยแรกเลยครับ
เดี๋ยวขวาเออ ซอยสี่ เออ ร้านตรงซอยสี่อ่ะ จะมีตัวใหญ่ อันนี้ก็จะมีอีกร้านหนึ่ง อันนี้ปลาอะไรอะคะ สเตอร์เจียน ก็คือไอ
ที่เป็น
ไข่ปลาคาเวียร์
ใช่
อ่ะมันไม่ได้เป็นปลาน้ำเค็มเหรอ
อืมเขาอยู่มันเหมือนน้ำกร่อยอะครับน้ำจืดก็อยู่ได้
อ๋อแต่ว่าอันนี้เราเลี้ยงน้ำจืด ก็คือคนที่ซื้อไปต่อก็คือสามารถที่จะแบบ เลี้ยงเหมือนปลาน้ำจืดธรรมดาต่อได้เลย แล้วเขากินอะไรอะคะ
กิน ผมให้พวกไส้เดือนน้ำพวกอาหารเม็ดจมครับ ใช่อาหารแบบจมก้นพื้นอ่ะกินได้หมดเลย ครับผม
มันมีหลายไซส์เนาะตั้งแต่ตัวเล็กตัวใหญ่เลยอะ
ก็ไม่มีไข่
มันมีเอ้ยมันมันต้องไปรับมารับเข้ามาใช่ไหม
ปกติ ใช่ ถ้าไข่ปกติอายุสิบ สิบสิบสองสิบสามปีขึ้นนะกว่าจะมีไข่ ไซส์เขาจะใหญ่กว่านี้
โตเต็มที่มันประมาณกี่นิ้วกี่เซน
เอ่อถ้าตัวตัวใหญ่อะครับตัวตัวนั้นอะอ่าสายพันธุ์นั้นได้เต็มที่สี่ห้าเมตรเลยครับ ส่วนตัวเล็กๆที่มีลายหนามชัดเจนอะเป็น diamond นะเป็นสเตอร์เจนรัสเซียผสมกับสายพันธุ์อื่นเต็มที่ก็ประมาณสองเมตรบวกลบนิดหน่อยอะ อ่ะ
คือถ้าเลี้ยงเขาไว้อย่างเงี้ยเขาก็ไม่โตหรอกเพราะว่า
อ่าอาจจะช้าหรือว่าอาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะปริมาณน้ำและออกซิเจนอะก็มีผลต่อการเจริญเติบโตครับ
เออ ต้องไปเลี้ยงในบ่อใหญ่ๆเนาะสำหรับใครที่อยากเลี้ยงปลาแปลกแบบนี้นะคะ มันทนไหม
ทนนะครับแต่ข้อเสียเขาคือเขาว่ายถอยหลังไม่ค่อยได้อะเขาอาจต้องการพื้นที่เยอะหน่อยครับผม
พื้นที่ในการกลับตัวให้เขา
ไม่งั้นก็ถ้าเกิดพื้นที่แคบวันหนึ่งถ้าเขาตัวใหญ่ครับตู้แล้วอาจจะว่ายชนชนไปชนมา ครับผม
ลำบากเขาอีกเนาะ ใครจะเลี้ยงน้องก็ต้องแบบ ดูแลน้องนิดนึงเนาะน้องจะได้อยู่สบายๆน้ำอากาศ อุณหภูมิ
เอ่อปกติเขาจะชอบน้ำเย็นนะด้วยด้วยถิ่นกำเนิดนะฮะ แต่มาอยู่ที่นี่เข้าไทยมาก็โดนปรับอุณหภูมิมาพอสมควรแล้วอย่างที่เห็นผมเลี้ยงอยู่น้ำประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดครับผม ก็ถือว่าเย็นนะฮะถ้าเทียบกับ ปลามังกรปลาเมดมังกรพวกเนี้ย
ตอนนี้มังกรเห็นหน้าตู้อยู่ที่ประมาณสามสิบ นะคะแล้วก็มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะสำหรับสเตอร์เจียน
เออไม่ครับนานๆจะมาทีนึง
เราอยู่ตู้ในสุดด้วยนะ <laughs> แอบด้วยนะโอเคฝากไว้ด้วยละกันช่วงนี้ยังมีหลายสิบตัวมีสองสายพันธุ์ของรัสเซียกับของ
เออไม่เป็นเป็นเป็นเออเรียกว่าอะไรนะเออเวลูก้ากับคอสไดมอนด์ครับ
เบลูก้าเหมือนชื่อปลาวาฬเหรอ
ใช่ อ่าใช่แต่จริงๆสเตอร์เจียนสเตอร์เจียนเบลูก้าเขาเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วฮะแล้วก็คาเวียร์เขาก็แบบติด top หนึ่งในสามเลยเรื่องรสชาตินะและราคาแต่ผมไม่เคยกินนะ
<laughs> ไม่เคยกินเหมือนกัน
ใช่ส่วนส่วนไอ้พวกคอสไดมอนด์เนี่ยคือดั้งเดิมเขาคือสเตอร์เจียนรัสเซียแล้วเสร็จแล้วเขามาผสมกับสายพันธุ์อื่นเพื่อให้ได้แบบลักษณะสวยงามขึ้นอ่ะสังเกตเนาะลายลายหนามเขาจะชัดเจนกว่า แล้วก็หน้าเขาก็จะสั้นกว่า
ไอตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
ลายหนามชัดเจนกว่านะดูไปมันก็เหมือนแบบ มังกรเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ เออ ส่วนพวกตัวเนี้ยเดี๋ยวโตไปเขาก็จะแบบออกสีดำๆอ่ะ
สีจะเข้มกว่านี้อีก
ใช่แต่พวกเนี้ยลายเขาจะชัดกว่า พวกพวกไดมอนด์อ่ะ
ลายข้างตัวใช่ไหมคะ
ใช่ หรือว่าลายขึ้นหนามอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงอ่ะอย่างตัวตัวนู้นไหนนะลายลายชัดน่าจะชัดสุดแล้ว <laughs> ในตู้ที่ว่ายออกขวาไปอะ ไหนๆตัวเล็กตัวเนี้ยฮะ
อ่าที่มาอยู่ด้วยโดนบังอีกเพื่อนบังอ่ะ อ่ะโอเคขอบคุณนะคะฝากไว้ด้วยละกันนะคะ พี ที Arowana ตรงนี้คือลองเข้ามาดูก่อนจะได้รู้ว่าช่วงนี้มีปลาอะไรนอกจากปลาหลักๆแล้วที่ร้านอ่ะเขาจะมีพวกแบบข้างในมีเสือตอ นะคะแล้วก็มีปลานกแก้วแล้วก็เป็นพวกพวกปลามังกรอุ้ยแต่ว่าวันนี้เราไม่ดูปลามังกรเลยนะ <laughs> ปลามังกรเอาไว้ดูรอบหน้าแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะ อ่ะไปออกไปสู่ร้านเล่กันต่อนะจ๊ะ นี้มีคนถามหาลูกแบบ สวายเผือก มีสวายเผือกไหมจ๊ะ หรออยู่ข้างหลังใช่ไหม
เอาอยู่ข้างหลัง
โอเค แต่ว่าพวกชะโดพวก ยี่สกอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่ที่ร้านนี้นะคะอันนู้นหรือเปล่าอ่ะมันคืออะไรอ่ะมันคือสวายเผือกหรือเปล่าไอตัวใหญ่ๆเนี่ย ใช่ไหม อันนี้คือสวายไหมคะ
ใช่ครับสวายสั้น
สวายสั้น อุ้ยมีสองตัวเหรอ ตัวใหญ่มากตัวเท่าไหร่จ๊ะ พ่อค้ายุ่งอยู่ อ่ะโอเค ไม่เป็นไรแต่ว่าเอาให้รู้ว่ามีแล้วกันนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีแบบเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะสำหรับโซนตรงนี้นะ แล้วก็เดินเข้ามาจริงๆเรา ควรจะ ไปดูปลาทองบ้างไหม เพราะว่าไปดูปลากัดหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวพาไปดูปลาทองบ้าง ละกันนะคะ เดินตรงไป
ร้านไหน ตัวละจบที่ร้านนี้แล้วกัน
อ่ะ เรามาจบที่ร้านพี่สิทธิ์ละกันนะคะสำหรับพี่สิทธิ์ปลาทอง ตัววันนี้มีตัวแบบ เราจะไม่ถามราคา เพราะราคาจะอยู่ที่แบบไม่เกินสี่ห้าร้อย นะคะ แล้วก็วันนี้มีอะไรมาให้ดูมีตันโจทางนู้น ตัวละแปดสิบ มีแบบเนี่ย นี่นี่นี่ดูที่เขาถือ เราไม่ต้องถือเอง อ่า อันนี้ ห้าตัว ตัวละแปดสิบ คูณเข้าไป นู่นนู่นนู่นอันนู้นสวย เราดูฝั่งโน้นดีกว่า เออ ตัวนี้สวย มีอะแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีน้องวัว ไม่ค่อยมีน้องวัวมาในตลาดเท่าไหร่เลยอะ จะมีเป็นแบบ สีดำไปเลย สีทองไปเลย สีขาวไปเลย ตันโจไปเลย อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราส่องปลาทองข้างหลังอีกหน่อยนึงไหม
เหมือนเราลูกปลาเยอะนะ
เดี๋ยวเราดูก่อน นี่เดี๋ยว เข้าซอยนี้เข้าซอยนี้ มา มาดูลูกปลาทองก่อนแล้วกัน ตัวนี้สวย เท่าไหร่จ๊ะ พันสอง พันสอง ไม่น่าล่ะ สวยแบบ เออ
แปลกๆของเพื่อน
สวยสมราคาเลยอ่ะ ไปน้อง สู้ค่ะลูก กำลังหาคนเลี้ยงอยู่ใช่ไหมลูก รอก่อนนะ เดี๋ยวมีคนพากลับบ้าน รอก่อน
คุยกับปลาแล้วตอนนี้
อ่าเออคุยกับปลาแล้ว นี่ตัวนี้ก็สวย แหม จับถูกตัวซะด้วยสิ อันนี้แปดร้อยอ่า อ่ะทุกคนคือตัว ตัวที่มันแบบ ไม่ไม่กี่ร้อยก็มีเนาะเราไม่จับเราจับตัว <laughs> ตัวหลายร้อยนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับตลาดปลาจตุจักรโซนลานเร่แบบนี้นะคะมีทุกวันพุธแล้วก็ เออ สงกรานต์ยังเปิดปกตินะคะเปิดทั้งโซนห้องเช่าทั้งลานเร่เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ